สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจครับกระบะมือ 2 คัดเกรด A ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โกดัง3นะครับของทางสาขา1ครับสำนักงานใหญ่บริษัทนะครับที่เพชรยนต์ที่มีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ด้านหน้านะครับ วันนี้เราเป็นรถกระบะครับ4ประตูนะครับเข้าใหม่ครับพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 20,000นะครับกับ ISUZU นะครับ D-Max ครับ 1.9 M Smart นะครับตัว Hi-landar ครับ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับปี 2023 นะครับมาพร้อมกับงานออปชั่นจัดเต็มครับกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 13,000 นะครับรุ่นตัวนี้นะครับออปชั่นจัดเต็มแล้วนะครับมาพร้อมกับจอด้านหน้านะครับโครเมียมนะครับ2ชั้นเอกลักษณ์ของตัว ISUZU นะครับพร้อมโลโก้ของตัว ISUZU ไว้แล้วครับไฟหน้าเป็นงานไฟเตอร์นะครับดอกลูกแก้วนะครับมีงานไฟ daytime นะครับของตัว LED ครับด้านล่างเป็นตัว U ของตัวงานโคมให้แล้ว คันนี้นะครับมาพร้อมงานไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับรายละเอียดของตัวงานไฟเลี้ยวนะครับดีไซน์นะครับเพิ่มเติมมานะครับของตัวงานไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ด้านบนนะครับมาพร้อมกับงานครับระบบความปลอดภัยครับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับให้ 4 จุดนะครับเดี๋ยวเลขทะเบียนผมทำการโอนไปของทางกทมให้นะครับเครื่องยนต์สุดประหยัดเลยคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับของตัว DDI ครับ Blue Power ขนาด 1.9 สุดประหยัดนะครับอัตราการเฉลี่ยการใช้งานนะครับตกอยู่ประมาณ 15-16 กิโลนะครับต่อลิตรนะครับรายละเอียดของตัวงานฝากระโปรงให้ดูนะครับสภาพเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมๆบางๆครับสวยๆนะครับคันนี้บริษัทของเรารถยนต์นะครับเปิดมา 24 ปีครับรถของเราทุกคันนะครับคัดเกรดนะครับคัดคุณภาพนะครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับไปเข้าศูนย์เช็คมาว่ามีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้ครับทางเรารับซื้อคืนครับเต็มจำนวนนะครับต่อมาแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับรุ่นตัว M นะครับจะได้เป็นแม็กครับลายคล้ายๆกงจักรนะครับมาพร้อมกับงานนะครับที่เป็นงานครับยางมัดมาแล้วเป็นยางปี 2023 นะครับของตัว Bridgestone นะครับซีรีส์ยางนะครับมาพร้อมกับหน้ากว้างครับ265 นะครับความหนา 60 ครับรัศมีของตัวยาง R18 รายละเอียดของตัวครับหน้ายางสภาพเดิมๆนะครับดอกยางยังเหลือใช้งานได้ยาวๆครับเพราะรถเป็นรถของตัวปี 2023 นะครับ ต่อมาโช้คด้านหน้านะครับให้ดูหัวน็อตนะครับ mark สีแต้มสีนะครับอยู่ครบนะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คหรือการถอดของตัวงานชุดประแจซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยแตกนะครับหรือรอยร้าวของตัวงานซุ้มล้องานบอดี้ข้างๆครับบางๆเดิมๆสวยๆนะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับของการใช้งานเดี๋ยวผมทำการขัดริ้วรอยเก็บรายละเอียดของตัวงานนะครับภายในนะครับภายนอกล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับต่อมาในส่วนของตัวงานกระจกด้านหน้าครับกระจกแท้นะครับเดิมจากโรงงานนะครับต้องเป็นโลโก้ของตัวมกครับในส่วนของรายละเอียดของตัวภาษีพลอเราต่อดูแลให้อยู่แล้วนะครับต่อมากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้แล้วนะครับงานบอดี้ข้างๆเป็นงานเดิมๆบางๆนะครับพร้อมติดตั้งงานกันสาดให้ด้านข้างมาแล้วครับกับลูกค้าท่านเก่านะครับแผงประตูมาพร้อมระบบของตัว Smart Entry ทั้งแผงประตูด้านหน้านะครับทั้งสองฝั่ง ลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงานกาวลอยมือโครเมียมมาแล้วนะครับ ภายในนะครับจะได้เป็นงานเบาะหนังสีดำนะครับ เดิมนะครับ ตึงๆสวยๆเบาะเป็นของตัวคูแม็กให้แล้วนะครับเบาะออกแบบดีไซน์ให้ดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวรายละเอียดครับคอนโซลนะครับให้ดูนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับถลอกหรือรอยขีดข่วนของตัวงานคอนโซลด้านหน้านะครับ โครงสร้างฝั่งซ้ายครับเสา A นะครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยขยับนะครับรถปีใหม่ๆกับเลขไมล์เพียงแค่ 20,000ครับประหยัดไปครับถ้าออกใหม่ป้ายแดงครับราคาอยู่ล้านต้นๆนะครับวันนี้เราขายเพียงแค่ 779,000 บาทนะครับคันนี้ประหยัดประมาณ 2-3 แสนเลยนะครับคันนี้ต่อมาหัวน็อตนะครับไม่มีรอยนะครับขยับมาสีแต้มสียังอยู่ครบแผงประตูนะครับคอนโซลนะครับ พลาสติกสีดำนะครับขึ้นรูปครับมีวัสดุ soft touch ที่เป็นงานหนังนะครับตัดงานตะเข็บด้ายสีขาวก็จะลดลงไฟฟ้าที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้นะครับ ให้ดูโครงสร้างแผงประตูสปอตเป็น arc นะครับกลมๆนะครับเดิมๆนะครับในส่วนของงานเสา B หัวน็อตไม่มีรอยขยับทั้งบนนะครับและก็ด้านข้างผมทำการแกะให้ดูรอยสปอต arc นะครับ แกะให้ดูแบบละเอียดเลยเหมือนลูกค้ามารับชมเองครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวงาน scuff plate นะครับโครเมียมด้านข้างมีให้แล้วนะครับทั้งแผงประตูทั้ง4แผงประตูนะครับด้านหลังนะครับการลอยโครเมียมมีให้พร้อมแล้วนะครับกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ด้านหลังเป็นงานเบาะหนังเดิมๆตึงๆนะครับรองรับของตัว ISOFIX นะครับมีนะครับหมอนรองคอให้3จุดนะครับรุ่นนี้นะครับออกแบบดีไซน์เบาะให้ดูทรงสไตล์สปอร์ตมากขึ้นนะครับต่อมาที่พักแขนมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำให้แล้วแอร์คอนโซลด้านหลังนะครับให้นะครับบุคคลที่ด้านหลังครับนั่งสบายมีแอร์คอนโซลเป่าให้เรียบร้อยพร้อม port ของตัว USB ไว้เสียบใช้งานเล่นโทรศัพท์ได้งาน headroom นะครับสภาพเดิมๆนะครับอาจจะมีรอยยันบ้างด้านหลังเนี่ยผมทำการลบงานรอยยันออกให้นะครับงานของตัว headroom มีนะครับในส่วนของตัวงานลำโพงให้2จุดแล้วปอจิโจ้ด้านหน้ามีให้2ฝั่งนะครับมีที่แขวนของนะครับอาจจะแขวนถุงน้ำถุงแกงได้ครับน้ำหนักได้ถึง4กิโลเลย ด้านบุคคลจับขึ้นนะครับมีให้2ฝั่งนะครับเป็นของตัวด้านหน้านะครับก็มีให้2จุดเหมือนกันนะครับขึ้นลงสบายครับคันนี้นะครับตามจับบุคคลครับด้านนั่งนะครับมีให้2ฝั่งเหมือนกันโครงสร้างงานเสาบีฝั่งซ้ายนะครับแผงประตูหัวน็อต mark สียังอยู่ครบนะครับแผงผ้าโบพลาสติก เดิมๆนะครับจนลงไฟฟ้าวัสดุ soft touch หนังเดิมๆไม่มีรอยขีดข่วนนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับมีให้ แผงประตูนะครับสปอตเป็นอาร์คนะครับเดิมๆงาน body เดิมๆนะครับงานเสาซีนะครับผมแกะให้ดูรอยสปอตเป็นอาร์คเลย นะครับลูกยางยังเดือดๆอยู่นะครับคันนี้นะครับราคาถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณ 2-3 แสนเลยคันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงครับเครื่องยนต์ประหยัดประหยัดดีเซลนะครับคันนี้นะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ 13,000 กับราคาอยู่ที่ 679,000 คันนี้นะครับสามารถโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดของตัวรถนะครับเหลือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซอร์มิงที่เบอร์ 064-146-6023 ครับเบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับต่อมาฝาถังน้ำมันนะครับลูกค้าท่านเก่าเปลี่ยนเป็นงานโครเมียมมาให้แล้วนะครับงานตัวถังด้านท้ายนะครับบอดี้เดิมๆไฟท้ายเดิมๆนะครับคันนี้โลโก้อยู่ครบชัดเจนมีงานกล้องมองหลังให้พร้อมนะครับรุ่นของตัว DDI ครับเครื่องยนต์ของรุ่นตัว M นะครับมีให้กันชนท้ายเดิมๆนะครับมาพร้อมระบบของตัวความปลอดภัยด้านหลังให้4จุดครับด้านหน้ามีให้4จุดด้านหลังมีให้4จุดเหมือนกันครับ ต่อมาให้ดูงานช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างล้ออะไหล่มีให้ครบนะครับสภาพแหนบเดิมๆโช้คเดิมๆนะครับไม่มีรอยนะครับการใช้งานหนักๆหรือรอยถลอกหรือรอยของการดัดแปลงของตัวงานช่วงล่างมานะครับให้ดูงานแบ็คเนอร์ด้านท้ายนะครับ สภาพแบ็คเนอร์นะครับอาจจะมีเศษฝุ่นเล็กน้อยคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผมมาทำการรีวิวให้ลูกค้านะครับเห็นรายละเอียดของตัวงานแบ็คเนอร์ก่อนนะครับ ต่อมาท้ายกระบะฝั่งซ้ายหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับให้ดูงานด้านท้ายนะครับไม่มีการตัดต่อชนโครงสร้างการเคาะงานนะครับงานฝั่งขวาหัวน็อตเดิมๆนะครับสวยๆนะครับคันนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจกำลังมองหากระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับคันนี้สามารถโทรหาผมได้เลยเซมิงที่เบอร์ 064-146-6023 เบอร์โทรนี้แอดไลน์หาผมได้เลยนะครับต่อมาริ้วรอยนะครับเล็กๆน้อยๆของการใช้งานครับมีให้ด้านข้างเดี๋ยวผมเก็บริ้วรอยของตัวงานด้านข้างขัดให้นะครับให้ดูนะครับ ไม่มีรอยบุบหรือการชนโครงสร้างนะครับ ในส่วนของตัวงานฝั่งขวานะครับแผงประตูนะครับงานกันรอยมือมีให้แล้วนะครับภายในสภาพเบาะเดิมๆแผงประตูคอนโซลนะครับเดิมๆนะครับหัวน็อตมาร์กสีแต้มสีตรงหัวน็อต นะครับแผงประตู4บานมีให้ครบนะครับด้ามจับคนขึ้นมีให้รอยสปอตเป็นอาร์ค นะครับเดิมๆผมแกะให้ดูนะครับให้ละเอียดเลยนะครับท่านด้านบนนะครับงานด้านข้างนะครับลูกยางยังเดือดๆอยู่นะครับ ทำการแกะให้ดูนะครับรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับ เดิมๆนะครับไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะครับของเราบริษัทเพชรยนต์นะครับเปิดมา24นะครับปีนะครับลูกค้าเชื่อใจไว้ใจได้นะครับที่สุดกับทางเพชรยนต์นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือเข้าต้องการเข้าดูรถนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับเซอร์มิงที่เบอร์ 064-146-6023 ครับเบอร์โทรนี้แอดไลน์หาผมได้เลยนะครับ ให้ดูงานบอดี้แผงประตูด้านหน้าครับบางๆเดิมๆนะครับระบบของตัว smart entry นะครับมีให้กุญแจเป็นงาน keyless ให้แล้วนะครับ มีระบบของตัว blind spot นะครับความปลอดภัยออปชั่นเต็มแล้วครับคันนี้สภาพแม็กด้านหน้าฝั่งขวา นะครับไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับประมาณ 95% เลยของตัวแม็กสภาพหน้ายางนะครับเดิมๆความลึกดอกยางใช้งานได้ยาวๆนะครับซุ้มล้อพลาสติก นะครับสภาพโช้ค ไม่มีรอยของการถอดหรือรอยซุ้มรั่วนะครับพลาสติกเดิมๆนะครับต่อมาอย่าพาไปดูภายในนะครับ ภายในเบาะปรับคนขับเป็นงานไฟฟ้านะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพเบาะเดิมๆเดิมๆตึงๆนะครับสวยๆเบาะของตัวคูแม็กแล้วนะครับออกแบบให้ดูดีไซน์สปอร์ตมากขึ้นพวงมาลัย multifunction มีให้แล้วด้ามจับคนขึ้นนะครับขึ้นมีให้นะครับสะดวกสะดวกเลย เดี๋ยวขออนุญาตทำการให้ดูเครื่องยนต์สตาร์ทเครื่องยนต์คันนี้นะครับ กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับคันนี้นะครับมีให้แล้วนะครับ ปุ่ม Engine Start มีให้พร้อมนะครับ หน้าปัดไมล์เป็นดิจิตอลนะครับ มีฝั่งซ้ายเป็นวัดความเร็วรอบฝั่งขวานะครับ เป็นความเร็วรอบนะครับ ที่มีบอกให้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตทำการลดเสียงให้ดูก่อนนะครับ หน้าจอเลขไมล์ของการใช้งานคันนี้อยู่ที่ 20,000 โลนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ หน้าจอนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดของตัวนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ให้พร้อมนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ มีให้นะครับ ระบบ Auto Start Stop Traction Control กันการลื่นไถลปรับระดับของตัวไฟหน้าได้ 3 ระดับ นะครับคอนโซลนะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวขออนุญาตทำการให้ดูออปชันของตัวหน้าปัดไมล์ก่อนนะครับ สภาพหน้าปัดไมล์นะครับ ปรับ trip A นะครับ trip B อัตราการเฉลี่ยนะครับ มีให้นะครับ บอกรายของตัวนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ครบนะครับโปรดปรับความสว่างมีให้ระบบการตั้งค่านะครับ มีให้นะครับอันนี้นะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นงานพลาสติกนะครับเดิมๆนะครับ ตัดด้วยงานตะเข็บด้ายสีขาวนะครับ ที่ใส่ของเล็กน้อยนะครับ มีให้พร้อมกับหน้าจอขนาด 10 นิ้ว มีกล้องมองหลังให้ครบจบนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ไว้ใช้งานได้นะครับ เครื่องเสียงเดิมๆพวงมาลัย multifunction ปรับ control ระบบเครื่องเสียงนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายนะครับ ฝั่งขวาเป็นระบบของตัวเช็ค onboard ของตัวหน้าจอนะครับ ด้านหน้านะครับแอร์เป็นแอร์ระบบของตัวออโต้ให้แล้วของตัวดูโอนะครับคันนี้นะครับ แบ่งอุณหภูมินะครับ ซ้ายขวาให้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ Power มีให้ 1 พอร์ตนะครับ USB นะครับ Passenger Airbag แสงสถานะของการทำงานนะครับ มีให้คอนโซลด้านหน้านะครับ มีให้ระบบ Park Sensor ด้านหน้า การนะครับพื้นที่ลาดชันมีให้ครับ ระบบของตัวเกียร์ออโต้ที่เป็น PRND นะครับเล่นระบบเกียร์ manual ได้ เบรกหนึ่งมือนะครับ manual นะครับใช้งานง่ายๆ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ ที่พักแขนเป็นวัสดุสีหนังสีดำนะครับ ด้านในนะครับกว้างๆเลยนะครับผมก็วางขวดน้ำได้นะครับคันนี้นะครับ ต่อมาคอนโซลด้านหน้า มีเกจชักเล็กๆน้อยๆใส่ของนะครับ ด้านล่างครับเกจชักนะครับ มีให้นะครับ คู่มือการใช้งานคันนี้นะครับ มีให้ครบ นะครับ จบเลยคันนี้คู่มือการใช้งานสมุดรับประกัน นะครับ คู่มือทุกอย่างครบ ยังอยู่ครบนะครับ คู่มือระบบของตัวนะครับ การขับขี่นะครับ มีให้ นะครับคันนี้นะครับ กับราคาสุดคุ้มเลยนะครับ ถ้าออกใหม่นะครับผมอย่างที่ผมแจ้งไปป้ายแดงมีแน่ครับประมาณล้านต้นๆแต่ของเราวันนี้ขายเพียงแค่ 779,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ครับ 13,000 เองครับถ้าลูกค้าท่านเก่านะครับ ติดตั้งงานกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้พร้อมแล้วลูกค้าไม่ต้องทำการซื้อนะครับเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของกระจก แผงบังแดดด้านข้างเป็นงานไฟออโต้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจกให้บุคคลแผงด้านข้างบุคคลขับ มี ไฟให้พร้อมพร้อมกระจกครับด้านหน้าแต่กระจกมองหลังเป็นตัดแสงครับเป็นนวลครับให้อยู่นะครับมีระบบของตัวนะครับเช็คในส่วนของตัวระยะครับของตัวรถด้านหน้าให้พร้อมนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหากระบะ4ประตูครับปีใหม่ครับกับไมล์เพียงแค่ 20,000นะครับกับราคาประหยัดครับถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 3-4 แสนเลยคันนี้กับราคาอยู่ที่ 779,000 ผ่อนเพียงแค่ 13,000 คันนี้นะครับสามารถไปดูรถครับและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทยนต์ทุกอาชีพของลูกค้านะครับสามารถเอารถได้ครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้น4ปี 2.79 ครับสามารถผ่อนได้สูงสุดครับ7ปี84งวดครับดอกเบี้ยคันนี้นะครับอยู่7ปีอยู่ที่ 4.79 ครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ มาตอนครับคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ครับดีเซลนะครับสุดประหยัดครับของตัวครับ DDI ครับ Blue Power ขนาด 0.9 ลิตรนะครับ4สูบ16 วาล์วครับ Double O Camshaft นะครับเป็นตัวนะครับ VGS Turbo นะครับมีระบบครับแปรผันนะครับรอยความร้อนนะครับด้วยน้ำให้แล้วนะครับ แรงม้านะครับคันนี้จะอยู่ที่ 150 แรงม้าและบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยใช้งานอยู่ประมาณ 14 15 16 กิโลนะครับต่อลิตรขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับรายละเอียดตรงงานฝาครอบเครื่องนะครับมีให้นะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือการดัดแปลงในสู่ตรงงานเครื่องยนต์นะครับให้ดูนะครับพอน็อต mark สีแต้มสียังอยู่ครบนะครับไม่มีรอยขยับหรือการขันของตัวงานชุดประแจนะครับ ให้ดูงานฝากระโปรงนะครับเด่นสันโคนของน็อตเดิมๆรอยสปอตเป็น arc นะครับกลมๆนะครับเดินๆนะครับดูเจาะกลมคมสวยๆนะครับคันนี้นะครับให้ดูด้านหน้านะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ ลูกยางยังใช้งานได้นะครับฉนวนกันความร้อนนะครับมีให้นะครับให้ดูงานฝั่งขวานะครับเด่นสันโคนหัวน็อตเดิมๆแก้งานฝั่งขวาด้านในหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับ ระบบชุดเบรก ABS ครับมีให้นะครับให้ดูคาด้านหน้าดูเจาะกลมคมสวยๆนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับให้ดูนะครับจากคาด้านหน้าได้เลยนะครับ ด้านหน้าไม่มีนะครับรอยของการชนโครงสร้างของตัวด้านหน้านะครับ nameplate นะครับของตัว ISUZU นะครับยังอยู่ครบชัดเจนแก้งานฝั่งซ้ายหัวน็อตเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ แบตเตอรี่นะครับผมทำการเช็คค่า CCA ให้เบื้องต้นนะครับเกิน1ปีผมทำการนะครับเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะคันนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการเช็คค่า CCA confirm ให้อีกหนึ่งรอบนะครับก่อนส่งมอบนะครับผมทำการชำระล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty ทางการขายครับดูแลให้ลูกค้า1เดือนครับเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์นะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาครับสามารถเข้าแก้ไขครับได้ที่บริษัทครับไม่มีค่าใช้จ่ายสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหานะครับรถกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ แบรนด์ยอดนิยมครับเครื่องยนต์สุดประหยัดนะครับออปชั่นจัดเต็มคันนี้นะครับกับ ISUZU นะครับ D-Max ครับ 1.9 M Smart ครับตัว Hi-Lander ครับยกสูงเกียร์โต้ปี 2023 นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 20,000 โลนะครับคันนี้กราฟผ่อนครับเพียงแค่ 13,000 เท่านั้นครับราคาอยู่ที่ 179,000 บาทครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับไปประมาณ 3-4 แสนเลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับ สามารถโทรหาผมได้เลยเสี่ยเม้งที่เบอร์ 064-146-6023 เบอร์โทรนี้แอดไลน์หาผมได้เลยครับก็จากการนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะคัดเกรดนะครับ EP หน้านะครับรีวิวกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับเราจะมานำเสนอให้ท่านลูกค้านะครับ วันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ